ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสักน้อยนะครับ เป็นวัดร้างนะครับ อยู่แถวแถวย่าน บางขนุน2ซอย2นะครับ ใกล้ๆกับวัด บางโพวัดอะไรนะ วัดโพบางโอนะครับ ต้องเข้ามาข้างในซอยอีกนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็จะเป็น วัดที่ร้างแล้วปล่อยรกร้างแล้ว ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นครับ เป็นโบสถ์ น่าจะเป็นโบสถ์นะครับผมจากที่ผมสังเกตดูเดินรอบๆนี้ เข้ามาจะเป็นรั้ว เหมือนเขาปิดไม่ให้เผื่อเวลามีคนมา ขโมยหรือพวกโจรอะไรมาครับ นี่ครับเข้ามาข้างในในก็จะเป็นบ้านคน เดินเข้ามาเจอ โบสถ์ร้างอะไรนะครับ ครับ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่มากับสายฝนนะครับนั่งเล่น <laughs>
ไลฟ์สดเหรอ
เปล่า
ไลฟ์สดน่าจะดีกว่า
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับอันนี้ดูรอบๆข้างๆก่อนนะครับ ก็จะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ประตูก็ขอบประตูก็จะอย่างนี้ครับ เก่า เดินเข้าไปข้างใน นะครับ ชาวบ้านที่อยู่แถวๆนี้เขาก็ ติดไฟไว้นะครับ ข้างบนก็ เป็นโครงเหล็กนะครับค้ำไว้ จะเป็นร่องรอยของความเก่า เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูรอบๆนะครับ ทุกอย่างก็จะ เหมือนจะเก่ามากๆเลยนะครับ ดูจาก ผมไม่แน่ใจว่าจะ สร้างในสมัยไหนไม่รู้นะครับ เดินดูรอบๆ ก็จะมีพวกอัฐบริขารอะไรต่างๆที่แบบไม่ใช้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นรอยชาวบ้านแถวนี้จุดเทียนจุดอะไรไว้เพื่อมีใครจะมาบูชานะครับ นี่เป็น ผมไม่แน่ใจเป็นไม้ค้ำนะครับเนี่ยนี้ น่าจะเป็นค้ำไว้ เขาใช้ไม้อะไรไม่แน่ใจนะครับแต่เหมือน เนี่ยตามที่เห็นครับเป็นพวงสะเป็นผ้าสามสีผูกไว้ นี่ผมให้ดูบรรยากาศข้างในนะครับ ร่องรอย ความเก่า ก็จะมี น้ำมันตะเกียงนะครับเนี่ยนี้ เผื่อใครจะเติมน้ำมันตะเกียงครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้วัดร้างนะครับ